เจ้ากระต่ายน้อยชื่อมิกิกำลังเล่นของเล่นอย่างสนุกสนาน อยู่ๆเขาก็เห็นเมล็ดถั่วกลมๆ กลิ้งมาที่พื้น มิกิมองมัน แล้วยิ้ม ถ้าเอาเข้าจมูก จะเป็นยังไงนะ แล้วมิกิก็จิ้มเมล็ดถั่วใส่จมูก โอ๊ยมันคาอยู่ มิกิจามไม่หยุด ตาโต น้ำตาซึม หายใจก็แปลกๆ แม่กระต่ายได้ยินเสียง รีบวิ่งมา ลูกมิกิ เป็นอะไรลูก เธอกอดมิกิไว้แน่น แล้วรีบพาไปหาหมอทันที คุณหมอกระต่ายใจดีใช้แหนบเล็กๆ อยู่นิ่งๆ นะจ๊ะ มิกิ แป๊บเดียว แกรก ถั่วหลุดออกมา คุณหมอกระต่ายพูดเบาๆ จมูกไว้หายใจนะลูก ไม่ใช่ไว้ใส่ของเล่น อันตรายมากเลยนะ มิกิพยักหน้ารัวๆ มิกิไม่ทำอีกแล้วครับ จมูกไว้หายใจ ไม่ใช่ที่เก็บของเล่นนะเด็กๆ